สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เป็นจังไดสูเหงือบบอฟังแถลงการเมื่อวานเนี่ยนะ คนที่ฆ่าน้องถึงตำรวจสิจับบ่ได้เจ้าก็อย่าย่ามใจไปนะ ถึงบ่มีไผรู้เจ้าของก็ต้องรู้ว่าเจ้าของเฮ็ดหยังอยู่นะ เวรกรรมอ่ะมันมีจริง ลุงสาบานไว้ว่าถ้าผมได้ถ้าผมทำน้องขอให้ผมชิบหายนะผมไม่ได้ทำขอให้ผมเจริญรุ่งเรือง เป็นจังไดล่ะเออเห็นเห็นอยู่เด้เวรกรรมมันมีจริงผมสิบ้องให้ ถึงบ่มีใครรู้ตำรวจบ่รู้เจ้าก็อยู่บ่มีความสุขดอกสิบ้องให้เฮ็ดอย่างไว้รู้อยู่แก่ใจนะครับเนาะก็ฝากไว้ครับฝากไว้เวรกรรมมันมีจริงบ่ต้องรอศาสตร์หน้าศาสตร์นี้แหละเห็นศาสตร์นี้แหละเบิ่งเอาแล้วกันครับนะครับฝากไว้ได้ครับผมก็บ่ได้ไอ้อย่างมากมายดอกฟังมาตั้งแต่แรกอดหลับอดนอนว่าโอ้ยเมื่อไหร่สิจับคนร้ายได้เนาะดีตอนน้องนะครับเนาะดีตอนน้องดีตอนลุง <laughs> หลายๆคนเขามาให้กำลังใจลุงนะครับลุงเป็นผู้ถูกกระทำผู้กล่าวหาโอ้หักหลานแล้วผิดลูกก็บ่ต้องหักลูกหักหลานแล้วเนาะครับผมเขาเอาเงินเขามาให้ลุงเขามาเป็นกำลังใจให้ลุงอันซุมเอ่อผีบ้าผีบอออกมาว่าซั่นซั่นสีก็เจ้าบ่ได้เอาเงินเจ้ามาซอยเขาเขาเอาเงินเขามาให้ลุงเจ้าสิมาเดือดร้อนหยังนะบ่มักกะเลื่อนไปไปเบิ่งมึงอื่นนะอย่าปัญญาอ่อนขอร้องนะครับเนาะเขาบ่ได้โง่ดอกเขารู้เขาเฮ็ดหยังอ่ะบริจาคเขาก็บริจาคบริจาคหมู่อื่นเขาบริจาคเขามาบอกเจ้าเฮ็ดหยังล่ะนะเจ้าอ่ะซุมเจ้าเคยเฮ็ดหยังให้ประเทศชาติเคยเฮ็ดหยังให้คนอื่นบ่มีแต่ออกมาติติงมามาอิจฉาเขานะ นะ ทำเจ้าของให้ดีที่สุดอย่าไปว่าคนอื่น นะครับนะมันเปรียบเทียบกันบ่ได้หรอกสิเอาไปเปรียบเทียบกับ เอ่อเหรียญทองโอลิมปิกสิเอาไปเปรียบเทียบกับ พ่อใหญ่บินบรรลือฤทธิ์มันเปรียบเทียบบ่ได้มันคนละส่วน แยกแยะ เนาะ โอเคนะครับเนาะบ่อยากสิเว้าดอก แต่มัน เห็นแล้วมัน ประเทศชาติบ้านเมืองเฮามันคือเป็นหนังสีคนเฮามัน ต่ำตมอ่ะ ว่าไผบ่เป็นแค่นี้แหละบ๊ายบาย